ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น fifa mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอีนะวันนี้ก็จะมาทำการเปิดแพ็คนะครับผมนะเป็นแพ็ค Player Pick นะผม FIFA Campaign Player Pick นะผมโอ้โหไม่ได้เปิดหัวด้วยคำพูดนี้ซะนานนะครับผมนะแทบไม่ได้อัดคลิปเลยนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นไฮไลท์จากไลฟ์สดนะครับผมนะแต่โอเคมาวันนี้ถือว่าเลิกงามยามดีครับเพราะว่าไอ้แพ็คนี้มันมาตอนผมลงไลฟ์ไปแล้วนะครับเมื่อวานก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะสัก สองสาม ไอ ดี นะครับผมเช็ค rate กันหน่อยดีกว่านะเผื่อใครจะทำจะได้รู้ว่า rate มันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมหยิบจอยแป๊บนึงครับ โอเคมา มาครับผมนะเราประเดิม ไอ ดี แรกก่อนเลยครับ น้องเอิร์ตรีครับค่าทำไม่แพงนะค่าทำอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหกหมื่น ครับราวๆนี้ ห้าหมื่น ราวๆค่าทำไม่ค่อยแพงครับลุ้นได้หลายตัวเลยครับขึ้นไว้ให้ก่อนคลิปเนาะโอเคครับผม หนึ่ง ออฟ สองครับ WC Campaign Mix ครับ เอาแบบลุ้นๆหน่อยแล้วกันเอาแบบลุ้นๆหน่อยแล้วกัน ต้องแอบดูแพ็คครับ แอบดูแพ็ค จัดไป เอาว่ะมี พี ที จี ตัวหนึ่งว่ะ มี พี ที จี ตัวหนึ่งครับแล้วก็อันนี้น่าจะ story หรือ moment วะเอ้ยอันนี้อะไรวะการ์ดสีม่วงกูจำไม่ได้ครับ <laughs> Road to the World Cup มั้งอันนี้ พี ที จี ครับ พี ที จี พี ที จี อ่ะตัวดีๆเยอะครับตัวแพงเยอะแต่ตัวกากๆก็เยอะมากเช่นเดียวกันส่วนการ์ดม่วงเนี่ยมีตัวแพงหน่อยไม่ไม่ค่อยเยอะครับงั้นดูการ์ดม่วงก่อน เอ้ยอันนี้ Phenom ครับอันนี้ Phenom Phenom นี่ตัวถูกโคตรเยอะอังกฤษเหรอไอ้เฮียเบลลิงแฮมเหรอ <laughs> เบลลิงแฮมแพงนะ ซาก้าไอ้เฮีย ตัวหนึ่ง เสื้อสีฟ้าเหรอ ใครวะ อูลูกวัยเหรอโอ้โหอาราโจเหรอ อาราโจ กับซาก้า ครับ เราโจน่าจะพอมีราคานะแต่ว่า มันมันมันไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งนะครับซาก้าก็ ถือว่าไม่ค่อยดี <laughs> เอาซาก้าแล้วกันเอาซาก้าแล้วกัน rate มันเยอะกว่าเดี๋ยวเอาไปทำแพ็คอื่นต่อครับแปดหมื่นนะโอเคครับก็ยังพอได้นะพอได้ครับผมมีตัวแย่กว่านี้เยอะครับไปดีที่สองกันครับ มาครับผมมา ไปหนึ่งครับ หนึ่ง off สอง WC Campaign Mix แพ็คหลอกแดกประจำปี <laughs> โอเคอยู่แพ็คโอเคอยู่ครับ ค่าทำมันถูก ห้าหมื่น ตัวที่ถูกกว่า ห้าหมื่น มันก็มีเยอะแหละครับ แต่ว่าตัวที่แพงกว่าก็มีเยอะเช่นกัน ก็ถือว่าน่ารักน่าลุ้นนะ น่าลองอยู่ครับ มา อีกซองหนึ่งครับ แอบดูแพ็คเหมือนเดิมนะ แอบดูเหมือนเดิมครับ จัดไป ขอ พี ที จี พี ที จี ได้ story ว่ะ ได้อ่าสีเหลืองคือ story กับอันขวา พี ที จี ครับ อันขวานี้น่าจะ พี ที จี นะ โอ้โหไอ้เหี้ยกูเห็นเสื้อสีเลือดหมูแล้วกูเครียดอาฟิปปะเนี่ย ไม่ใช่ว่ะเสื้อสีแดงใครวะ สแคเรียเหรอ แพงไหมวะ ตัวหนึ่งครับ สีเหลืองเหรอ สีเหลืองไม่มีใครแพงๆมั้งวะ บูนงบูโน่วันได ดีๆนะมึง สเปนเหรอ กาบี้เหรอ กาบี้ปะ วิเซลไอ้เหี้ย โอ้โห choice นี้ไม่ต้องเลือกครับ วิกเซลนี่ผมว่าเต็มที่สองหมื่นนี้สคาเรียยังไงก็แพงกว่าครับเนี่ยสคาเรียวะตัวเท่าไหร่วะ สคาเรีย ไอ้ตัวตัวสองแสนเหรอ อันนี้ก็ต้องเฮดิ ตัวสองแสนครับสคาเรียครับไอ้เหี้ยอย่างแพงครับ แพงจัดเลยอะไอ้เหี้ยสคาเรียตัวสองแสนครับมันแพงขนาดนี้ โอเค โอเค น้องสายฟรีกูมีตัวมาเล่นแล้ว โอเคครับ มาครับสุดท้ายอันนี้ ไอ ดี หลักของผมเองนะอันนี้ ไอ ดี หลักของผมเองนะครับผมนะ ก็ เดี๋ยวทิ้งท้ายไปด้วยซองนี้เลยแล้วกันนะ <laughs> ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันครับ จากสองซองที่เปิดมาก็ซองแรกได้ซาก้าใช่ไหมซองที่สองได้ซาคาเรียถือว่าดีเลยซาก้าถือว่าโอเค ยังไม่มีใครแย่เลยนะ ถ้าแย่มันต้องเป็นแบบอาฟิปโดอันอะไรเงี้ย ซึ่งกูว่าน่าจะมาซองนี้แหละครับผม <laughs> โอเค เหมือนเดิมครับผม มาแอบดูแพ็คเหมือนเดิมครับ แอบดูแพ็คจัดไป ดีๆ โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอตัวขวาสุดนี่รู้สึกจะเป็นไอ promo ตอนเนี้ยก็คือ อะไรนะ มันชื่ออะไรนะ เอ่อ ลืมชื่อแม่งไปแล้ว <laughs> ทีมยอดเยี่ยม ทีมยอดเยี่ยมครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น story หรือโรถเอ้ยช่างแม่งเถอะครับ <laughs> ช่างแม่งเถอะ มา เนเธอร์แลนด์เหรอ เฮ้ย วันไดเหรอ เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยวนมา วันไดเหรอ เฮ้ย พี ที จี บราซิล เทียโกซิลบาเด อ๋อกักโปครับ กักโป ไอตัวนี้วันไดเหรอ ไอเหี้ยเนเธอร์แลนด์นะเมื่อกี้ผมเห็นครับ ขอวันไดเหรอวะ ไม่ใช่ว่าเสื้อหมากลุกมาเลยไอ้เหี้ย มาเจอกากโปย กูว่าแล้วมันต้องมีสักรหัสแหละครับที่เละเหี้ย เป็นรหัสกูนี่แหละครับ มาเจอกับกากโปครับ โอ้โหสภาพ มาเจอมาเจอนี่กูไม่เอาอยู่แล้วกูต้องเอากากโปแหละครับไอ้เหี้ย ตัวเท่าไหร่วะกากโปน่าจะสามหมื่นมั้ง ไม่น่าแพงหรอกครับสามหมื่นมันลิงก์ยากกับกากโปเอาจริงมันใช้ได้นะผมว่ามันไม่ใช่ตัว useless นะครับเร็วยิงได้ความคล่องตัวพอมีจ่ายบอลโอเคแต่ว่าลิงก์ยากมันลิงก์เนเธอร์แลนด์แล้วก็อ่าลีกอ่าเอเดวีซีครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมวันนี้ก็มาสั้นๆนะครับผมนะประมาณสาม ไอ ดี นะก็ ถือซะว่าเอ่อเช็ค rate ให้ดูแล้วกันเผื่อใครจะทำผมว่าเป็นแพ็คที่ไม่แย่เป็นแพ็คที่ไม่แย่ราคาแค่ประมาณ ห้าหมื่น ถือว่าทำมาลุ้นขำๆได้เผื่อแจ็คพอตแตกอะไรเงี้ยถ้าแบบได้เมสซี่ได้เอ็มบัปเป้มาก็ถือโอ้โห ล่ำซ้ำอ่ะใช่ไหมแต่ว่าถ้าอย่างแย่ๆก็ขาดทุนนิดหน่อยครับแพ็คนี้ถือว่าโอเคกอลาให้ผ่านครับผมนะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมนะผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องกอราอีอีด้วยนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมไว้เจอกันครับผมขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมและใครที่อยากดู stream แบบสดๆไปเจอกันได้ที่ Facebook Page กอราอิอิตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปทุกวันนะครับผมฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ